สิบหรอ
เหมือนในเนี่ย
พอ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 
พี่อุ๋มอิ๋มยังไม่ได้ตอบเลยอ่ะเมื่อกี้
นั่นไงนั่นไงเห็นไหม
แพ้แล้วพานอันนี้ก็คือ
เออ
ยั่วๆบดบดจ้ะ
ใครทำให้กินใครทำให้กิน
ทำอะไรเนี่ย น้องแน นน้องแนน
เอาสองคนนี้ไปเก็บได้เลยค่ะ
น้องก็เทสวยว่ากู
เออมึงอะเทเอียง
วันนี้นะคะทุกคนเราทั้งสามคนจะพามากินกาแฟกัน
ค่ะ
ทะเล
เย้ตอนนี้เราอยู่กับพี่เจ้าของร้านค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน เอ เอ็มพีเอ็มกับพี่
เอ เอ็มพี เอ็ มใช่
อุ๋มอิ่มค่ะ
เย
พี่อุ๋มอิ่มนะค้ะ
พี่อุ๋มอิ่มจะมาสาธิตกาแฟให้เราดูใช่ไหมคะค่ะ
ใช่วันนี้ที่จะให้ทำก็คือเป็นกาแฟดริปแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะ test ให้เราดูก่อนรอบนึง แล้วก็รสชาติที่พี่ drip ว่าเป็นยังไงให้เราชิมกันก่อน
เอ
อื
เนาะแล้วก็เดี๋ยว
อ
ม
ตามพวกเราทำใช่
ให้พวกเราทำด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวให้เราทำทีละคนเลย
เอ้ย ปกติกินกาแฟกันไหมคะ
กินอยู่
กินใช่ไหมเออเดี๋ยว
กิน
ค่ะ
นี้แบบเขาเริ่มแบบฮิตกันมากเลยใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ จริงๆแล้วกาแฟฟิลเตอร์หรือว่ากาแฟ drip เนี่ยเป็นกาแฟดำเนาะค่อนข้างมีประโยชน์มากกว่ากาแฟนมอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
อ๋อ
เขาจะมีความหวานของกาแฟอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันเราไม่ต้องเติมน้ำตาลหรืออะไรเลย
อ
กินืก็ดีต่อสุขภาพด้วย
ม
พี่อุ๋มอิ่มจะเลือกให้เราเป็นเมล็ดกาแฟตัวไหนคะ
อันเนี้ยจะเป็นระดับการคั่ว
อ๋
อื
ระดับการคั่วของ
ม
อ
เมล็ดกาแฟนะคะ แต่ละวิธีที่เราใช้เนี่ยมันก็จะใช้ระดับการคั่วของแต่ละตัวเนี่ยแตกต่างกัน
อ
อย่างวันเนี้ยพอเป็นกาแฟดริปปุ๊บเนี่ยเราจะใช้กาแฟคั่วอ่อน
ืม
คั่วอ่อนจะอยู่ประมาณนี้สีอ่อนๆตรงนี้นะ
อ๋อเสียง
อืม
อ่าประมาณนี้
อ่อน
และอันนี้คืออันนี้ยังไม่ได้คั่ว
ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกเป็นกาแฟแบบคั่วไหม้ซึ่งแบบเข้มมากขมมาก
อ๋อ
ตัวที่กินกับกาแฟดริปที่เหมาะสมคือกาแฟคั่วอ่อน เพราะว่าเขาจะมี flavor เขามีอโรมาของเขา
เฟเวอร์
อ
อ่ายังหลงเหลืออยู่
ื ม
วันนี้จะเสนอเป็นโคลัมเบียรัมเนาะเป็น
โคลัมเบียล
โคลัมเบียรำรำแบบนี้
อ่าเป็น
ำไม่ใช่อันนั้นแบบ
คนละคนละขอโทษขอโทษ
อ่าโคลัมเบียรัมเอกลักษณ์ของเขาตัวนี้จะเป็นโทนเบอร์รี่ เขาจะหมักในถังบาเรล เพราะฉะนั้นเขาจะมีกลิ่นความอบอวลของเหล้ารัมอยู่ด้วย
ถังมาเร็ว
อื
อ๋อค่ะ
ม
งั้นให้พี่อุ๋มอิ่มลองสาธิตกันก่อนก่อนที่เราจะทำ
ใช่
อันนี้เราก็จะมี dripper เนาะ แล้วก็มีตัวเสิร์ฟ มีตาชั่ง กาน้ำร้อน น้ำที่เราใช้ก็จะประมาณอยู่ที่อุณหภูมิ เก้าสิบสี่ องศา แล้วก็จะมี filter drip ตรงนี้นะ
อันนี้มันทำมาจากกระดาษคล้ายๆทิชชู่ป่ะ
อ๋อ
ใช่เป็นไม่ไม่ไม่คนละอย่างกัน
คะหรือ
ตัวนี้ทำจากใยกล้วย
อ๋อ อ๋
อ๋
อ่า
อ
อ
พับกระดาษเสร็จแล้ววางลงไปปุ๊บเราก็จะล้างกระดาษก่อน
ค่ะ
ล้างเพื่อความสะอาดแล้วก็เรื่องกลิ่นจะได้ไม่มีปนเปื้อนลงไปในกาแฟ
อ๋อ อ๋อ
ก็ล้าง
แค่ขั้นตอนแรกก็ก็ก็ยากแล้วอะ
ทำไมถึงชื่อร้าน เอ็ม พี เอ็ม อะคะ
เมื่อก่อนนี้เปิดถึงสี่ทุ่มแล้ว
อ
อ๋อ
ก็ขายเหืล้าขายเบียร์ด้วย
ม
อ๋
อ่าแต่กลายเป็น
อืม
อ
ว่าผลตอบรับของการขายกาแฟเราดี
ดีกว่า
ดีกว่า
กว่าเออไป
สี่ทุ่มคนยังกินกาแฟอยู่เหรอคะ
มีเพราะว่าคนที่เขาไปออกกำลังกายเนี่ยเขามากินกาแฟดีเพื่อให้ร่างกายเขาตื่นตัวแล้วก็มีแรงไปออกกำลังกาย
อืม อ๋อ
อ๋อ
จริงๆ เขาไม่ได้แค่ชื่อว่า AMPM นะคะ เขาชื่อว่า AMPMSlothBarCoffee ค่
อ่าใช่
เอ้ยทำไมต้องเป็นสล็อต
ะ
มีตัวสล็อตจริงๆแล้วมันมาจากคำว่า
บาร์
slow bar ซึ่ง
อ๋อ
อืม
slow life อะไรอย่างงี้
ตอนนี้ คือแบบว่าทุกร้านอ่ะใช้คำว่า slow bar coffee เหมือนกันหมดเลยพี่ก็เลย
อ๋
อืม
อยากจะหาเอกลักษณ์ให้เป็นของร้านตัวเองโดยการที่ใช้ตัวสล็อตเนี่ยเป็นมัสคอตเป็นตัวแทนของความ
อ สล็อต อ๋อ
คล้ายๆกัน
เชื่องช้าเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะงั้น
อ๋อคล้ายๆกัน
อืม
แบบเวลาใครมาที่ร้านก็ต้องรอเออใช่ก็ต้องรอจะช้าหน่อย
อ๋อก็ต้องรอนิดนึง มาแล้วจะแบบได้กินง่ายๆไม่ได้นะจ๊ะ
เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาบดเมล็ดกาแฟกันอันนี้เตรียมไว้แล้วเป็นเมล็ดโคลัมเบียเนาะเราจะใช้ทั้งหมดสิบแปดกรัมต่อหนึ่ง
ใจร้อน
กรัม
เสิร์ฟ
เข้าไปใกล้ๆเลย
โคตรเท่
อุ้ยหอม
ได้กลิ่นแล้วเหรอ
ได้กลิ่นได้กลิ่นได้กลิ่น
อ่ะดมได้
ฟุดเข้าไปเลย
เออระวัง
มันจะมีกลิ่นแบบเบอร์รี่หรือ
อืม
อ่า
กลิ่นไปทาง
หอมไหม
ใช่กิน
แบบถั่วอะไรอย่างงี้
ใช่
อ่า
ใช่ไหมอันนี้
ใช่
อืม
ใช่
จะเป็นเบอร์รี่ใช่ไหม
ใช่
เออ
ใช่ค่ะ
คะ
หอมอ่ะ
ตัวนี้ออกเบอร์รี่
ทำไมมันถึงมีกลิ่นพวกเนี้ย
ตัวนี้คือมันมาจากการหนึ่งคือดูแลตั้งแต่การปลูกสองดูแลตั้งแต่การ
อื ม
process จนกระทั่งมาถึงคนคั่วนะเพราะฉะนั้นทุกๆขั้นตอนเนี่ยมันจะมีเรื่องราวมาหมดเลยทำให้ว่าทำไมกาแฟตัวนี้ถึงมีกลิ่นนี้เป็นรสชาติแบบนี้เสร็จแล้วพอเราบดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะกดตาชั่งให้ขึ้นที่ศูนย์ศูนย์ก่อนนะคะแล้วเราก็เทกาแฟลงไปพยายามเทให้อยู่ตรงกลางนะคะ
อืม อ๋อ อืม
แล้วก็กดให้ขึ้นสูงสูงทีนี้ปกติแล้วเราจะมีเขาเรียก ratio ก็คือเวลาเราเทน้ำลงไปเราจะมี ratio ในการสกัดกาแฟว่าน้ำปริมาณเท่าไหร่กับกาแฟที่เราใส่ตรงนี้สิบแปดกรัมเราก็จะใช้ ratio ที่หนึ่งต่อสิบห้ารสชาติเนี่ยเป็นรสชาติที่อยู่กลางๆจิบได้เบาๆสบายๆไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่เบาจนเกินไป
อืม
นี้อุณหภูมิน้ำที่จะใช้อยู่ที่เก้าสิบสี่องศาเสร็จแล้วพอมันขึ้นศูนย์ศูนย์ก็รอน้ำเดือดทีนี้จะยากอยู่ตรงที่น้ำหนักมือของแต่ละคนเนาะเวลาเท
แก้มเคยลองเคยลองดริปกาแฟไม่รอดจ้ะ
พี่จะแบ่งการเทน้ำออกเป็นสามเฟสคือสามครั้งรอบแรกเราจะบูมกาแฟให้กาแฟเขาคายแก๊สออกมาก่อนรอบที่สองเป็นการสกัด
อืม
flavor และอโรมาก็คือรสชาติของเขารสชาติและกลิ่นรอบที่สามก็คือปริมาณน้ำที่เหลือที่เราจะต้องสกัด
อืม
อ่านะ
เข้าใจเลยทำไมถึงต้องเป็นแบบสล็อตบาร์
กินกิน เออ
ทีนี้ ratio ของเสิร์ฟเนี้ยจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ พอเราเทน้ำไปปุ๊บเนี่ยปริมาณน้ำจะขึ้นที่ตาชั่งเลย
อ่
อืม
อ่าเราต้องเทให้ถึง
า
สองร้อยเจ็ดสิบภายในสามรอบเนี้ยที่เราเท
ค่ะ ภายในสามรอบ
อืม
ใช่ขาดเกินนิดหน่อยได้ไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
เนาะอ่า
ถ้าถ้าเกินมากนี่มันจะเป็นยังไง
รสชาติเปลี่ยน
เกินมากหนึ่งก็คือการสกัดที่โอเวอร์จะทำให้มีรสชาติขมซึ่งรสชาติของความขมเนี่ยควรที่จะได้จากคาเฟอีนไม่ควรได้จากการที่สกัดโอเวอร์
อืม อืม
อ๋
อ๋อ
อ่า
อ
ตอนที่สามอ่ะถ้าเราเทน้ำเยอะจนเกินไปอ่ะมันก็จะขมได้หรือถ้าเราเทแรงเกินไปมันก็อาจจะทำให้มีรสชาติขมได้เพราะฉะนั้นความยากมันจะอยู่ที่การเรา
จะกินได้ไหมเนี่ย
ควบคุม
ไม่จะทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
น้ำ ต้องลองดูเนาะอ่ะโอเครอบแรกนะ
รอบแรกเริ่มจากตรงกลางใช่ไหมคะ
ตรงกลางหรือว่าด้านนอกก็ได้แต่เราจะต้องบูมกาแฟให้ทั่วก่อนเห็นไหมน้ำจะต้องโดนกาแฟให้
ให้
ทั่ว
ทั่วอ่าการสกัดจะได้สกัดเท่าๆกันทิ้งเวลาบูมไว้สักสามสิบวินาทีเนาะเราค่อยเทรอบที่สอง
ทั่ว เมื่อกี้เทรอบแรกนี่กี่วิคะ
ประมาณยี่สิบวิเนาะพอสามสิบวิปุ๊บแล้วก็เราก็เริ่มเทรอบที่สอง
ยี่สิบวิ แล้วก็รอสาม
จำได้แหละ
รอบที่สองจะเป็นการสกัด flavor และอโรมาเนาะ
โหพี่เขาใจเย็นมากเลยเนาะ
กว่าจะได้
เออ
เป็นเป็นกูนี่กู
กาแฟแต่ละแก้ว
เออเออ
ตอนนี้น้ำอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วที่ต้องเทจนถึงสองร้อยเจ็ดสิบ
สองเจ็ดสิบ
อืม
น้ำมันเริ่มยุบไปแต่เราอย่าปล่อยให้มันแห้งจนเกินไปนะเราเติมน้ำเลยรอบที่สาม
มีวิธีการวนไหมคะว่าต้องแบบวนวนแบบไหนวนซ้ายวนขวา
วนเป็นก้นหอยดีที่สุดอ่ะตอนนี้ของพี่อยู่ที่ สองหกเก้าจุดเจ็ด รอบสุดท้ายก็คือพอเราได้ปริมาณน้ำที่ต้องการแล้วก็รอให้เขาหยดให้หมด
อื
อืม
ม
เป็นไงคะจำมันได้บ้างไหมคะ
ไม่
<laughs> เดี๋ยวพี่
ลืมไม่ได้เลย
ตั้งแต่เมล็ดกาแฟกี่กรัมแล้วเนี่ย
เออ
เรียบร้อยได้แล้ว
อันนี้ก็คือสามารถกินได้เลย
ใช่กินได้เลยดมได้นะอ่ะลองดมดู
หอมหอมกลิ่นเบอร์รี่
อุ้ยหอมหอมมาก
ก็ยกขึ้นมาดมจ้า
ไม่ไม่กูไม่
พูดมาดมจ้า ทำไมไม่ยกขึ้นมาจ้า
หอมอ่ะอยากให้ทุกคนได้กลิ่นจังเลยอ่ะ
คือเมื่อกี้ซาวน่า
ร้อนจัด
แล้วที่นี่มีเมล็ดกาแฟหลายชนิดไหมคะ
เยอะมากเลยจ้ะบนชั้น
อ
ทั้งหมดืเลย
ม
ที่เป็นแบบ
สามารถ
อ๋อ
signature ของร้านนี่คือ
ก็ที่ร้านจะมีฟิลเตอร์ทุกประเภทเลยเนาะมี French press มี AeroPress มี drip การสกัดช็อตแบบเอสเปรสโซ่
อืม
ไซฟอน แล้วก็ cold brew
ครบอยู่
อ๋อ
ฝั่งเนี้ยจะเป็นกาแฟฟิลเตอร์ทั้งหมดเลย
อ
อ๋
ที่เราเรียกว่า
ืม
อ
slow bar
อ่า
ค่อยๆนะ
ไอเห็นว่าดื่มชาเหรอ
ใช่ใช่
feeling ของแต่ละวิธีก็จะแตกต่างกันไปของ drip จะให้ feeling ของการจิบชาเบาๆ
อ
สบายๆจิบืได้เรื่อยๆ
ม
เดี๋ยวพวกทุกคนชนก่อนอ่ะกริ๊ง
อ่ะเหรอ
อืม จะออกแบบเปรี้ยวๆนิดนึง
เปรี้ยว
อืม
ค่อยจิบ
ๆหอมด้วย
แล้วก็วิธีการกินอุณหภูมิแต่ละอุณหภูมิรสชาติก็จะแตกต่างกันเนาะ
หอมมาก
อืมมันมัน
ร้อนอุ่นเย็นรสชาติจะไม่เหมือนกัน
ใจสั่น
เพราะกาแฟเหรอ
เพราะความรัก
เฮ้ย อะไรวะโดนขัดมุกแล้ว อี พี ที่เราก็โดนขัดมุกนะชอบปะจิบกาแฟย้อมใจ
เอาละค่ะมาถึงเวลาของที่พวกเธอจะต้องไปทำแล้วนะคะ
acting เขาได้เยอะเนาะ
ถึงเวล
เข้าไปทำทีละคน
อ่า
อืม
เราจะให้ถามวิธีการทำกับพี่อุ๋มอิ๋มแค่คนละสามคำถามเท่านั้นถ้าเกินตัดแพ้เลยค่ะ
อืม
อุ้ย
พอแพ้เลย
ได้ค่ะ
ใช่ใครจะเข้าไปก่อนอ่านเลือก
นายออกมา
น้อยออกน้อยออกกันน้อยออก
นายออก นาย
ตกใจอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ค่ะ
ยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะเมื่อกี้
พร้อมยัง
เดี๋ยวคนที่สองมาเป็นใคร
พร้อม
อ่ะเป่ายิงฉุบแพ้ไปหนึ่งสองสาม
คะคนแรกเป็น
สาม โอเค
คนแรกเป็นแก้วคนที่เป็นน้องแมนค่ะ
พี่คนที่สอง
ตลอดเลยอะ
แก้วพร้อมหรือยังคะ
ไปเลยจ้ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ปากลูก
สู้ๆนะเพื่อนนะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ที่ร้านกาแฟของเรานะคะ
นี่ห้ามบอกใช่ไหม
อย่างแรก
ไม่เขาน้องเขาจะถามได้สามคำถาม
ได้
อ่ะยังไง
หนูต้องเทอันนี้ใส่อันนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ถามแล้วเหรอ
ไม่ ไม่อยากตั้งตัวเลยอะ
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
มีท่าด้วย
มันใส่น้ำแข็งอะกินน้ำแข็งใสอะไรเงี้ยเออ
เออใส่ใส่น้ำแข็ง น้องแนนเราก็แอบจำเพราะเราไม่ใช่คนแรกเราแอบ
หลับตาเดี๋ยวนี้
แอบจำได้เมื่อกี้เขาไม่เห็นมีเคอเลยเนาะ
ค่ากูเยอะไง
ทำค่ะทำต่อเลยทำเลย
ไม่ให้ดู
เราจะพูดอะไรนะเมื่อกี้ เทไปเลยเหรอ
เวลาวนอ่ะเราเทน้ำหนักมือเราได้ให้แบบน้ำเส้นเล็กเส้นใหญ่เรา
อ๋อมีเส้นเล็กเส้นใหญ่ด้วย
ตอนแรกไม่เห็นมีเส้นเล็กเส้นใหญ่เลย
ขอเส้นหมี่ได้ไหมคะ
มันต้องล้างกี่ครั้งคะ
ครั้งเดียวค่ะ
โอเค
เทน้ำอันนี้
เหลือคำถามสุดท้ายแล้วนะคะแก้ว
โอเค โอเค เราจะไม่ถามแล้ว
เขาบอกให้เทตรงกลางไม่ใช่เหรอทำไมมึงแบบ
มึงจะมามาทำแล้วมึงจะรู้ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะเทน้ำใส่ลงไปที่กาแฟ
คุณลุ้นเลยเมื่อไหร่น้ำจะออกมา
อันนี้ไปเท่าไหร่แล้วคะนะปริมาณน้ำอะ
ห้าสิบเอ็ด
ครั้งแรกเขาบอกให้เราสามสิบป่ะ สี่สิบหรอ
เมื่อก่อนคิดว่ากาแฟดิบแพงชิบหายเลยตอนนี้กูเข้าใจละ
เออ
รอบสอง
นี่เก่งจนไม่กล้า
ลุ้นแบบเมื่อไหร่น้ำจะออกมา
เนี่ยฟองเพียบเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวพอมันใกล้ๆจะแห้งเริ่มเทรอบที่สามอ่ะเทได้เลย
เทเลยเทเลย
เทเลย
ขมแล้วว่าเขาบอกขนาดไม่ได้ชิมนะเนี่ย
คือมึงแพ้แล้วตอนนี้แก
โอ้เหมือนในเนี่ย
พอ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  โอเค
เฮ้ย
แบบ
แล้วก็รอ
นี่ขนาด
นี่ขนาดไม่ได้ชิมนะขมแน่นอน
ผมแน่นอน
เออขมแน่
อืม แต่กลิ่นดีนะ
อ่า
อันนี้เป็นวิทยาทานนะคะ
น้องมอเขาชิมกันแล้วเขาชิมกันแล้ว
เอาลองทำ
ชิมค่ะเดี๋ยว
ทำไมเรามาแบบนั้นนะ
ไม่ต้องพูดก็น่าจะรู้
ไม่พูด
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ได้อยู
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
่
ได้อยู่ที่แปลว่า
เออ ไม่ได้
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ได้ปะวะ
เอ่อเดี๋ยวเฉลยทีเดียวแล้วกันนะ
โอเค
คนผ่านไปตั้งไปก่อน
มา ขอบคุณค่ะ
ค่ะคนสองค่ะ
ที่สองค่ะ
ไป
ทวนทวนความจำ
แก
ทำ
ก่อนก็ได้นะ
คือคือเราอ่ะก็เคยทำตอนที่เราแบบไปแคมป์ใช่ไหมแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำมานั้นมันถูกต้องหรือเปล่า
อืม ไม่ไงคือมึงลอกกูไปแล้วไงกูคนแรกไง
นี่คือสิ่งที่ถูกต้องกาแฟไม่มีถูกไม่มีผิดนะสามารถทำถูกต้องได้
ต้อง มันมันคือศิลปะใช่ไหมคะ เราจะไม่ถามสักคำถามเดียว
เออก็มึงลอกกูแล้วนี่
เปิดเปิดยังไงวะแก
อันนี้คือถามปะ
อ่ะหนึ่งคำถามไม่ไม่ถามแล้วถามแล้ว
ยังไม่ถาม ไม่ถามอันนี้ยังไม่ถามจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า เฮ้ยมันได้อยู่เฮ้ยมันมันง่ายกว่าที่คิด
เอ้ยส่งได้อยู่นะ
เออ
เราต้องแบบ
ต้องมีท่าทาง
เหมือนไปกินแบบโอมากาเสะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ได้กาแฟแล้วเราก็ต้อง เฮ้ยใจใจเต้นเลยอ่ะ ฉันรู้ว่าแกรู้ให้ฉันทำพลาด
วัดกันที่รสชาติไง
เฮ้ยน้ำน้ำร้อนนะเนี่ยพร้อมเรียงทุกคน
มึงเทอย่าเทโดนกูก็พอ นั่นไงนั่นไงเห็นไหม
อ่า อ่าถ้าสวยไว้ก่อนถ้าได้ไหมคะเมื่อกี้ได้ค่ะ แล้วก็เทน้ำออก ทุกคนพร้อมหรือยังอ๋อตื่นเต้นอ่ะพอมีตัวเลขเข้ามาแล้วมันแบบแล้วก็เทกาแฟเข้าไปตรงกลางกลางไหมวะ
อุ๊ย
อ่า อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อันนี้คือดูเลขตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงตรงนี้
อ่ะถามแล้วนะถามแล้วนะ
หนึ่งคำถามค่ะ
เราแค่คุยกับตัวเองว่าแบบเอ๊ะใช่ไหมนะ
เราถือเป็นคำถามเพราะว่าพี่อุ๋งอิงช่วย
พี่อุ๋มเหม่งยังไม่ได้ตอบเลยอ่ะเมื่อกี้
เขากดให้มึง
รอบแรกแล้วนะ
น้ำเท่าไหร่นะกี่องศานะ
เก้าเก้าสิบสองหรือเปล่านะ
สักที่เถอะมึงอ่ะสักที่เถอะมึงอ่ะ
แปดสิบห้าหรือเปล่า
เอาละนะ
เออเอามึงจะถามไม่ถาม
ไม่ถามได้แล้วแหละ
พี่เขาบอกว่าถามเพื่อนได้นี่ถามพี่ไม่ได้
ไม่บอก ไม่บอก
น้องแนน
กูขอชนะบ้างเหอะ
เก้าสิบสอง
เทแบบเทเป็นรูปก้นสิงโต
ต้องสิงโตเป็นยังไงวะอ่ะมึงเทมึงเทเร็วมึงเท
เราแบบ
เออมึงเทเร็วเร็วมึงอะช้า
เทมาก็คือเย็นแล้วนะ
เออมึงเท
กดจะเทเมื่อกี้
พี่อุ๋มอิ๋มเนี่ยช่วยแล้วสองคำถาม
แพ้แล้วผ่านอันนี้ก็คือ
เออ
อันที่สอง
อันที่สองเท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบป่ะ
คิดมากคิดไปเองทำไมทุกคนกั้นหายใจเป็นเพื่อนฉัน
เออตื่นเต้นอะ
ฉันจำได้อันสุดท้ายเท่านั้นแหละสองร้อยเจ็ดสิบจำแม่น
ใช่หรอเท่าไหร่นะคะ
สองเก้าสิบ
พี่
เออ
จริงเหรอหนูจำได้สองแปดอะ
บอล
อ่ะ
ไหวปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราค่อยคุยกันได้ไหมแป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้ไม่น่าขมใช่ไหมน่าจะ
ขม
นี้
อัน
แน่นอน
อันนี้อันนี้น่าจะ
นี้
under
วาย
under คือสกัดไม่หมดพอสกัดไม่หมดแล้วปุ๊บแทนที่มันจะขมมันกลายเป็นเปรี้ยวโดดเลย
อ่า
อ๋อ
เป็นไงยากเนาะ
เออยากกว่าที่คิดอ่ะ
อาชิกะเอาไม่ใช่ ขมคอแน่
เปรี้ยว
ดูหน้าด้วยดูหน้าด้วย
เนี่ย อันเดอร์จริงว่ะ
เปรี้ยวใช่ไหมหมายถึงกาแฟที่เปรี้ยว
ตัว
เมื่อกี้น้ำแม่สะกิดมึงเล่นแล้วมึงเล่น
น้องแนนเชิญค่ะ
โอเคค่ะ
ต่อไปเป็นน้องแนนค่ะ
พร้อมค่ะ ใส่ฟิลเตอร์ก่อนค่ะ แล้วก็มาบดกาแฟค่ะ โยโย่บดบดจ้ะ
ต้องมีท่าด้วยนะ เมื่อกี้ทุกคนเขามีท่านะบดกาแฟอ่ะ ไหนท่า
บดบดมา สนุกนะ
เอาคิดว่าวันนี้จะไม่เสร็จแล้วล่ะ
เราต้องค่อยๆสิคะรีบเหรอคะ
เออ ต้องใช้เวลา
เราเป็นสล็อต
อันนี้ถือว่าได้หนึ่งคำถามแล้วนะเพราะพี่เขาช่วยอ่ะ
ใช่หรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่า
ยังไม่ได้ถามอะไรเลยค่ะ
วนไปจ้า
เข้าใจแล้วว่ามันต้องใช้สมาธิ เสร็จแล้วนี่ทำไมเราก็แก้กันได้นี่
น้องแนน
เออ
อะไรคะ
ทำอะไรต่อคะ
เทน้ำทิ้งค่ะ
พรุ่งนี้น้องแนนไปไหนอะคะ
ไม่ต้องรู้สักเรื่องเลยค่ะ
ใครทำให้กินใครทำให้กิน
ทำอะไรเนี่ย น้องแน นน้องแนน
เอาสองคนนี้ไปเก็บได้ไหมคะ
น้องก็เทสวยว่ากูอีก
เออมึงอะเทเอียง
น้องแนนคะน้ำอุณหภูมิต้องเท่าไหร่คะ
เขาก็เอียง
เก้าสิบสี่
ทำไมเขาเปย์อะได้หรือเปล่าน้องแนนติดแล้ว
นี่แหละ ตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
นี่แหละตอนนี้แหละน้องแนนพรุ่งนี้ไปไหนจ๊ะ
น้องแนนน้องแนน
พูดเลยค่ะแนนจะไม่พูดกับทุกคน
ทำไมน้ำเขาดูสวย
ก็อยู่ที่คนทำป่ะคะ
อืมไปกูกลับบ้านละ เออ กูยอมแพ้กัน
ทำไมทรงดีวะเองอะ
ไม่ได้เราต้องชนะแนนตั้งใจพี่อุ่มอิ่มจะเห็นความตั้งใจของเรา
เห็นเลยลูกอย่ามัวแต่โม้เยอะลูก
เออ อุ๊ย
ทำไมดูดีอ่ะ
หมายถึงกาแฟเหรอคะ
กาแฟกาแฟกาแฟ
เย้
ได้ปะ
น้องพลาดแล้วล่ะ
เป๊ะปะ
น้องต้องพลาดแล้วล่ะ
เห็นหน้าตาพี่อุ่มอิ่มไหมบอกไปเลยค่ะว่าแบบไม่ดีอะไร
ทรงด
พี่อุ๋มอิ๋มอย่าเพิ่งตัดสินอย่าทำหน้าแบบนั้นยังมีสองคนที่รออยู่
ี
สามารถเปิดได้เลยเปิดร้านเปิด
น้องแน่อย่ามั่นใจขนาดนั้นยังไม่ตัดสินลูก
สงสารคนชิม ชิมจนขมคอหมดแล้วเนี่ย
สงสารตัวเองนะตอนนี้ สงสารตัวเองนะตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองไม่รอดแล้ว ยังไงนะ
เขาชิมสองรอบแสดงว่ามันอร่อยแน่เลยแก ยังไง
เขาชิมสองรอบทุกคนมึง
อ๋อ คนต่อไป
เนี่ยอืมเออแบบเนี้ยของกูนะคือ
เออ ของกูแบบ
ของเราเนี่ยอืม
ของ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 
ไปคายลิ้นไปคายลิ้น
เหรอ ติดอ่างเหรอ
มันก็
อุ้ย
แก้วโอเวอร์ เขาต้องเขาต้อง โอ้ วุ่นวายมากเลยอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยของกูเขามาหึมากูก็ยอมใจแล้วอะ
อืม เออ
เอาละค่ะนี่ค่ะเราก็ทำแล้วทั้งหมดสามคนเป็นยังไงบ้างคะพี่อุ๋มอิ๋มน้องๆน่าจะพอเข้ามือพี่อุ๋มอิ๋มบ้างไหมคะ
ได้ค่ะดีเลย
อ่
ดีเลย
ดีเลย
งั้นขอให้พี่อุ๋มอิ๋มอธิบายกติกาอีกสักรอบหนึ่งว่ามีเกณฑ์การตัดสินอะไรบ้าง
กัดฟันด้วย
อ่ะทีนี้เราก็จะตัดสินโดยการที่ว่าเรื่องกลิ่น
อืม
เรื่องรสชาติเนาะแล้วก็ body ด้วย
อืม
body คือลีลาใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ใช่
งานที่จะอธิบายของแต่ละคนก่อนเนาะเริ่มที่เราคนแรกเลยอาจจะตื่นเต้นเทน้ำแต่ละรอบค่อนข้างไม่
ได้ค่ะ
smooth ไม่ต่อเนื่องกันขำบ้างอะไรบ้างน้ำมันก็เลยเล็กๆใหญ่ๆบ้างอะไรเงี้ยช้าจนเกินไปมันก็อาจจะทำให้กาแฟ
กระชอก อืม
over เพราะฉะนั้นก็จะมีรสชาติติดขมขมได้
อ
ค่ะ
อ่า
ืม
ส่วนของเราคนที่สองรีบเกินไป
ค่ะ
แล้วก็ยกกาห่างจากกาแฟ
ค้าง อ๋อ
สูงมากมันทำให้การกระทบของน้ำลงกาแฟเนี่ยค่อนข้างหนักแล้วก็แรงแล้วเราก็รีบวนด้วย
อ๋
อื
เออเหมือน
อ
ม
พอเราวนเร็วอ่ะน้ำก็จะยิ่งไหลลงเร็วเนาะมันเลยทำให้ถูกสกัดออกมาไม่หมด
อ๋อ
อืม
ของเราเนี่ย under อ่า
under ก็คือจะเปรี้ยว
ถูกต้องเวลา
อืม
ค่ะ
กาแฟถูกสกัดเนี่ยเขาจะสกัดความเปรี้ยวออกมาก่อนอย่างแรกอย่างที่สองคือความหวานเนาะความหวานจะออกมาพร้อมอโรมาอย่างที่สามคือความขม
อืม อืม
ค่ะ
ส่วนของ
แหมตั้งใจฟังเชียวนะตั้งใจฟัง
คนสุดท้าย
ตั้งใจเชียวนะ
เราเรา
อ่ะส่วนของเรา
คนสุดท้าย
รอบแรกเราบูมกาแฟไม่ทั่วเทน้ำลงไปแล้วน้ำโดนกาแฟไม่ทั่วนะเพราะฉะนั้นทำให้การสกัดมันไม่สม่ำเสมอกัน
อืม
แต่ว่าการเทน้ำมีสมาธิดีทำให้น้ำค่อนข้างเสมอกันถึงจะยกสูงไปหน่อยแต่ว่าการสกัดค่อนข้างเสมอกันค่อนข้างเสถียรพอสมควร
การตัดสินสำหรับทั้งสามคนไปแล้ว แต่ก่อนที่เราจะตัดสินเนี่ยนะคะ เราให้คะแนนของสาวให้แบบอ้อนพี่อุ๋มอิ๋มก่อนว่าอยากได้คะแนนอยากได้ที่หนึ่งที่สองที่สามยังไง เราต้องเริ่มทีละคนเลยไหมคะ
สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องตัดสินจากผลหรือเปล่า
เรา
ขอ
มันมัน
เองตัด
ค่ะ
มัน
แก้มตั้งใจมากค่ะเมื่อกี้แล้วแก้มก็แบบล้างมือทำความสะอาดตัวเองก่อนเรียบร้อย
อ่า
ตั้งใจดิบมากถึงจะยกสูงไปหน่อย
มันมันรู้ตัวว่าแพ้แล้วอ่ะ
นิดนึงแต่ลีลาและท่าน่ารัก
พี่จะไม่ได้ตัดสินคนเดียวเนาะพี่ก็จะให้น้องๆมาช่วยกันตัดสินด้วยเพราะว่า
อ่า
ทุกคนค่ะ
อ่าอ่า
แต่ละคน
เออ
จะได้ไม่ลำเอียงเนาะมี
โอเค
อืม
สามคนตัดสินพร้อมมาค่ะ พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
น่ะเห็นปะเห็นปะ แค่สายตาก็รู้แล้วว่า
เหมือนน้องแนนจะชนะทุกเกมเลยอะค่ะ
ไม่ได้
ดริปกาแฟอร่อยนะคะ
จะแบบนี้ไม่ได้
ของน้องแรเนี่ยรสชาติค่อนข้าง balance ดีเปรี้ยวหวานแต่ว่า
อืม
body อาจจะน้อยไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ลีลาท่าทางอะค่ะไม่ได้
เมื่อกี้ก็ว่าเยอะอยู่นะ
อโรมาใช้ได้ค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะส่วนของเราเรื่องกลิ่นดีมากอืม
อืม
ของ
ของเรากลิ่นดีอาจจะ drop กว่าเขานิดนึง
เราเท่าที่ฟังมานี่เหมือนพี่อุ๋มอิ๋มปลอบใจ เหมือนแบบ
มีคนงอแงหนึ่ง
คือถ้าถ้ามีพี่ถ้าถ้าถ้ามีที่สามคือกูได้กูได้ที่สาม
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้พี่มีของปลอบใจให้ด้วยเนาะทั้ง
เอ
อุ้ย
สามคนเลย
เอ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ก็จะเป็นเมล็ดกาแฟที่เราดริปกันวันนี้เนาะเป็นโคลัมเบียละ
โอ้ย
อ๋
เนาะเผื่อเอาไป
อ๋อ
อ
ฝึกดริปกัน
เย้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ย
ขอบคุณค่ะ
ทีมงานก็หิวอยากกินกาแฟจังเลยอะค่ะ
เดี๋ยวไปดริปให้นะคะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อุ๋มอิ๋มมากให้ความรู้แล้วก็ให้เราได้ทดลองทำด้วย
ใช่ ใช่
ให้พี่อุ๋มฝากร้าน AMPM
ใช่
ก็ฝากร้าน AMPMSlothBarCoffee ด้วยนะคะ อยู่เส้นข้าวหลามนะคะ ติดกับเคอรี่เลย ที่ร้านเราก็จะมีเมล็ดกาแฟ Specialty Coffee หลากหลายเลยนะคะ ให้เลือกกัน แล้วก็วิธีการทำทั้งเอสเปรสโซ่และเป็นฟิลเตอร์นะคะ สามารถมาลองชิมกันได้ค่ะ มีเมล็ดกาแฟอัปเดตใหม่ๆเรื่อยๆเลยค่ะ ร้านเปิด แปดโมงปิด หกโมงเย็นนะคะ
เปิดทุกวันเนาะ
เปิดทุกวันค่ะ ใช่
กาแฟอร่อยจริง
ใช่ แล้วก็ถ้าใครจะชิมกาแฟที่นี่เหมาะกับชื่อร้าน
AMPM
Slot Bar เนาะ
ใช่
ก็ต้องรอนิดนึง ค่ะก็ขอฝากร้าน AMPMSlothBarCoffee ไว้ด้วยนะคะ ก็มีหลายเมนูเนาะเป็นกาแฟฟิวชั่น แล้วก็มีขนมด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากมาเจอพี่อุ๋มอิ๋มหรือว่าสนใจสอบถามเกี่ยวกับเมล็ดกาแฟนู่นนี่นั่นรับรองว่าได้ข้อมูลเยอะมากแน่นอน
ใช่
ก็จะมีเพจ Facebook ด้วย ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามนะคะ
ค่ะ
ใครแวะมาเที่ยว Bangsaen ก็มาที่ร้านนี้ได้เนาะ
โอเค ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะSiS
วันนี้นะคะก็ขอฝากแฟนเพจของเรานะคะ เป็นแฟนเพจ Facebook อย่าลืมเข้าไปกดไลค์นะคะ แล้วก็ติดตาม
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็ อี พี หน้าเราจะพาไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย
Boys, parties, style, fame, glamour, runway, style, fame. Boys, parties, style, fame.